ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สกายสปอร์ตรายงานว่าอาร์เนอร์ถูกถามเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอแมนเต็ดสองต่อสองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับผมแล้วเทรนต์เล่นได้ดีมากในหลายๆเกมให้กับสโมสรแห่งนี้แต่ในเกมนี้มันอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของเขาแต่ก็เป็นเพราะสิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วย เขาไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งเพียงคนเดียวในหลายๆจังหวะของเกมนี้เขาถูกบีบพื้นที่ตรงนั้นมากเกินไปและแน่นอนว่าเราเห็นกันแล้วที่แมนยูไนเต็ดพยายามทำแบบนั้นกับไรอันกราเฟนแบร์กเพราะเขาเองก็เจอกับสถานการณ์แบบนั้นอยู่ เก้าจากสิบ ครั้งเพราะยูไนเต็ดรู้ดีว่าทั้งคู่สามารถทำอะไรได้บ้างเมื่อพวกเขามีบอลอยู่ที่เท้าและผมเองก็เคยบอกกับคุณมาแล้วก่อนหน้านี้ว่ามันยากแค่ไหนที่ต้องเป็นอีกทีมที่อยู่ในสถานการณ์ตัวต่อตัวกับผู้เล่นอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์หรือกับโคดี้กัคโปหรือหลุยส์ ดิอาซหรือผู้เล่นคนอื่นๆทั้งหมดที่เรามีในแนวรุก ผู้เล่นแนวรุกเหล่านี้มีคุณสมบัติพิเศษเช่นกันผมคิดว่าคุณเองก็น่าจะเห็นแล้วว่าพวกเขาพยายามปิดพื้นที่และเพรสซิ่งเข้าใส่เทรนต์ใน สิบถึงสิบห้า นาทีสุดท้ายในช่วง เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ นาทีและนั่นจึงเป็นที่มาของการที่เราเสียประตูตีเสมอ สองต่อสอง ไปในที่สุดเทรนต์มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกับที่เราทำกับทีมอื่นแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับเทรนต์เช่นกันผมคิดว่าเกมส่วนใหญ่ที่เขาเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ก็ดีมากแต่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนบอกผมว่าเขาไม่เคยเล่นเกมที่แย่เลยไม่เคยกับสโมสรแห่งนี้แต่ผมเชื่อว่ามันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วและผมคิดว่ามันเกิดขึ้นกับทีมที่มีแนวรุกแบบนี้โดยเฉพาะในตำแหน่งที่เขาต้องเผชิญด้วย ฟานไดเชื่อหงโชคดีแบ่งแต้มไม่เคยประเมินผีต่ำเฟอร์กิลฟานไดกัปตันทีมลิเวอร์พูลเชื่อว่าพวกเขาโชคดีมากๆที่เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองต่อสองและคิดว่ามันจะแย่กว่านี้อีกหากแฮร์รี่แม็กควายทำประตูได้ในช่วงท้ายเกมแม็กควายเกือบเป็นฮีโร่ให้กับปีศาจแดงหลังได้ยิงเน่งๆจากลูกจ่ายของโจชัวเซิร์กซีแต่กองหลังทีมชาติอังกฤษดันยิงข้ามคานเหลือเชื่อทำให้จบเกมแบบแบ่งแต้มกันไปมันจะแย่กว่านี้มากหากพูดกันตามตรงพวกเขาได้โอกาสทองในตอนท้ายเกมซึ่งอาจจะแย่กว่านี้ถ้ามันเข้าแน่นอนว่าผมผิดหวังกับการทำแต้มหล่นในบ้านแต่ก็เกิดขึ้นไปแล้วและเราต้อง move on ฟานได้กล่าวเรานำสองต่อหนึ่งจากนั้นต้องพยายาม control เกมและครองบอลให้นานกว่านี้บางครั้งเราก็เสียบอลง่ายเกินไปและทำให้เกมเปิดมากกว่าที่ควรจะเป็นเราไม่ได้สมบูรณ์แบบเรายังคงเรียนรู้และต้องเรียนรู้จากเกมนี้เช่นกันก่อนเกมเป็นที่คาดกันว่าลิเวอร์พูลจะชนะได้ไม่ยากเย็นแต่สุดท้ายก็เกือบเป็นฝ่ายพ่ายคาบ้านหลังจบเกมสื่อถามฟานไดว่าพวกเขาติดประมาทหรือเปล่าในการรับมืออาริตลอดกาลทั้งหมดมาจากสื่อสื่อเป็นคนเขียนเองไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเราเราเตรียมตัวสำหรับเกมที่ยากมากๆอย่างที่เห็นในวันนี้เราไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นดาวเตะชาวดัตช์กล่าวเสริม เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลลงความเห็นว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโชว์ฟอร์มได้แย่ในเกมแดงเดือดเนื่องจากได้รับการทาบทามจากเรอัลมาดริดโดยเหตุที่แบ็คขวาหงแดงยังไม่ต่อสัญญาใหม่จึงทำให้เชื่อกันว่าเขากระหายย้ายไปเล่นให้กับทีมดังของลาลิก้าแบบไม่มีค่าตัวในซีซั่นหน้าอีกทั้งหลังได้รับการติดต่อขอซื้อจากแชมป์ลีกกระทิงดุคาราเกอร์จึงมองว่าเด็กปั้นของถิ่นแอนฟิลด์เสียสมาธิ เนื่องจากจิตใจไขว้เขวจนก่อความผิดพลาดผมคิดว่าเขาแย่มากมันเป็นเกมที่เลวร้ายสำหรับเขาทุกคนจับจ้องมาที่เขาคาราเกอร์เอ่ยผมคิดว่าเขาครุ่นคิดถึงสิ่งที่ทุกคนพูดถึงเขาในทางลบเขามีเกมรับที่แย่และพาบอลบุกไปข้างหน้าไม่ได้มีแต่เขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่ามันส่งผลกระทบต่อเขาหรือเปล่าแต่ความจริงคือเขาแย่มากในครึ่งแรกหลังจากเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอซึ่งบ่งบอกกับผมว่ามันส่งผลกระทบต่อเขา ด้อยค่าคีนจวกเทรนเกมรับห่วยไม่คู่ควรเรอัลมาดริดรอยคีนตำนานแมนยูได้โอกาสด้อยค่าเทรนอเล็กซานเดอร์อาร์โนหลังวิจารณ์เกมรับโคตรห่วยไม่คู่ควรเล่นให้เรอัลมาดริดแต่เหมาะไปอยู่กับทรานสเมียโรเวอร์ รองเทนทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานในจังหวะการเล่นเกมรุกขณะที่เกมรับก็น่าผิดหวังโดยโดนแมนยูไนเต็ดเจาะเป็นว่าเล่นและเกือบพลาด สองถึงสาม ครั้งในครึ่งแรกจนกระทั่งต้นครึ่งหลังเจ้าตัวปล่อยให้บรูโน่แฟร์นันด์และลีซโดมาติเนสได้เล่นสบายๆจนสุดท้ายโดนแนวรับชาวอาร์เจนตินหลุดเข้าไปยิงประตูขึ้นนำหลังจากนั้นอเล็กซานเดอร์โนก็กลายเป็นบ่อน้ำมันให้แนวรุกแมนยูพยายามเจาะตลอดเวลาสุดท้ายโค้ชอาร์เนอร์สล็อตต้องเปลี่ยนตัวออกและให้คอนเนอร์แบรดลีย์ใช้ความสดมาช่วยคุมเกมรับแทนคีนออกโรงปรามาสฟอร์มของแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษว่าอ่อนหัดไม่คู่ควรที่จะย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดด้วยซ้ำเราบอกว่าเทนเล่นเกมรุกได้ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนแต่เกมรับของเทนวันนี้ให้ตายเหอะมันช่างอ่อนหัดราวกับเด็กน้อยพวกเขาพูดกันว่าเขากำลังจะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดแต่แนวทางการเล่นเกมรับของเขาเขาควรไปเล่นให้ทรานส์เมียโรเวอร์เขาต้องทำผลงานเกมรับให้ดีกว่านี้ตำนานแข้งชาวไอริชระบุ แฟนลิเวอร์พูลไม่ทนสาปส่งเทรนต์อาร์โนย้ายทีมเลยนักข่าวเผยสาวกลิเวอร์พูลรุมตะโกนขับไล่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนให้ย้ายทีมหลังแบ็คขวาคนเก่งโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ในเกมแดงเดือดอเล็กซานเดอร์อาร์โนมีผลงานที่เลวร้ายนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนเต็ดสองต่อสองโดยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเขาน่าจะใจลอยไปที่เรอัลมาดริดแล้วหลังได้รับการทาบซื้อ ต่อกรณีก่อความผิดพลาดจนส่งผลให้เรดแมชชีนเสียประตูลูอิสสติลนักข่าวของเดลี่เมลซึ่งอยู่ในสนามแอนฟิลด์รายงานเกมได้เผยว่ากองเชียร์หงแดงหลายรายเปิดปากโจมตีสตาร์วัย ยี่สิบหก ปีระหว่างเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อต้นปีหงแดงทุ่มเงินราว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อปรับปรุงอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดพร้อมเพิ่มความจุเป็น หกหมื่นหนึ่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คน บิ๊กแมตช์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาสภาพอากาศไม่เป็นใจทั้งหิมะและฝนตกหนักก่อนแข่งแม้ผู้มีอำนาจยังให้ลงเตะได้แต่หลังคาอัฒจันทร์ที่ปรับปรุงใหม่กลับรองรับไม่ไหว คลิปวิดีโอบนโซเชียลเผยให้เห็นเหตุการณ์ขณะน้ำบนหลังคาฝั่งแอนฟิลด์กำลังรั่วไหลหยดลงมาใส่แฟนบอลเจ้าบ้านที่ชมเกมอยู่แฟนบอลปีศาจแดงที่อยู่ชั้นล่างเห็นเหตุการณ์ถือโอกาสร้องเพลงล้อเลียนแอนฟิลด์กำลังจะถล่มทั้งนี้แมนเต็ดคุ้นเคยกับปัญหาเป็นอย่างดีเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันหลายครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สแตนดาร์ดสปอร์ตรายงานว่ามาร์คเกฮีปราการหลังสุดแกร่งของคริสตัลพาเลซนั้นอยู่ในความสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลมาตลอดตั้งแต่ในฤดูกาลที่แล้วตามรายงานจากสแตนดาร์ดสปอร์ตสื่อชั้นนำในลอนดอนได้ทำการระบุว่าลิเวอร์พูลชื่นชอบในตัวของกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เป็นอย่างมากและเฝ้าติดตามการพัฒนาของเขามาโดยตลอดจนถึงตอนนี้และดูเหมือนว่านักเตะจะได้รับการประเมินความสามารถจากทีมในเมอร์ซี่ไซด์เอาไว้สูงอย่างมากเช่นกันและแน่นอนว่าหากว่าลิเวอร์พูลพบว่าพวกเขามีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเกฮีในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้หรือได้รับสัญญาณจากผู้เล่นในเรื่องการย้ายทีมได้พวกเขาก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับพาเลซพิจารณาด้วยเช่นกัน แจ็คลัสบี้จาก This is Anfield รายงานว่าริโอเอ็นกูโมฮาปีกวัย สิบเจ็ด ปีดูเหมือนว่าจะสร้างความประทับใจให้กับอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลและรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชของเขาเป็นอย่างมากในเวลานี้เอ็นกูโมฮาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งไม่กี่คนในตอนนี้ที่ยังไม่ได้ถูกส่งตัวกลับไปฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนที่ศูนย์ฝึกในอะคาเดมี่แต่ยังคงได้รับการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่หงแดงอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้แม้ว่าเอ็นกูโมฮาจะอายุน้อยมากแต่ความสามารถของเขาได้รับการยอมรับจากรุ่นพี่ในทีมลิเวอร์พูลเลยทีเดียวและหลายๆคนที่เป็นนักเตะซีเนียร์ของทีมก็ทึ่งในความสามารถของเขาเป็นอย่างมากอีกด้วย เช่นกับเจเดนแดชกองหน้าวัย สิบแปด ปีที่อยู่ในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ไปแล้วในเวลานี้และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะสร้างความประทับใจให้แก่อาร์เนอร์อย่างมากเช่นกันนะครับ Data เอ็ม บี รายงานสถิติเบนโดกปีวัย สิบเก้า ปี ผลงานกับมิดเดิลสโบรในฤดูกาลนี้ เปอร์เซ็นไทล์ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า สำหรับการผ่านบอลด้วยลูก key pass เปอร์เซ็นไทล์ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปด สำหรับการวิ่งแบบเพิ่มสปีดไปข้างหน้าเรื่อยๆ เปอร์เซ็นไทล์ที่ เก้าสิบเก้า สำหรับการแอสซิสต์ เปอร์เซ็นไทล์ที่ เก้าสิบเก้า สำหรับการเข้าโจมตีคู่แข่ง เปอร์เซ็นไทล์ที่ เก้าสิบเก้า สำหรับการเลี้ยงบอลที่ประสบความสำเร็จ เปอร์เซ็นไทล์ที่ เก้าสิบเจ็ด สำหรับ เอ็กซ์ จี บวก เอ็กซ์ เอ โดกเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลปล่อยยืมตัวออกไปและทำผลงานได้ดีที่สุดในเวลานี้ และมีส่วนสำคัญในการช่วยไมเคิลคาริกกุนซือของทีมพาโบโร อยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่ท้าชิงในพื้นที่ลุ้นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวไปแล้วในเวลานี้ และล่าสุดเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ อี เอฟ แอล ประจำเดือนพฤศจิกายนไปด้วยเช่นกันไม่แปลกใจทำไมตอนนี้เบนโดกกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกแล้ว เพราะด้วยความสามารถที่เพิ่มขึ้น และการพัฒนาฝีเท้าที่ยกระดับมากขึ้น น่าสนใจว่าถ้าไม่ได้ย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ ในช่วงปรีซีซั่นเขาน่าจะเป็นคู่แข่งที่อันตรายเลยทีเดียว ในตำแหน่งปีกขวาสำหรับตัวแทนของโมซาลาห์เลยนะครับแต่ถ้ามีสโมสรไหนกล้ายื่นมาในราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์จริงๆ เชื่อว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะเงินจำนวนมากเลยเมื่อเปรียบเทียบกับอายุของเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ